สวัสดีค่ะ มาพบกับโคกหนองนาบ้านสวนเกษตรผสมผสาน มาพบกับอีกแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นของพี่นานะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีนะคะ ชมสวนกันค่ะ โคกหนองนาบ้านสวนเกษตรผสมผสานของพี่โอ พี่นานะคะ ทั้งสองแปลงคู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ ตรงนู้นก็คือของพี่โอนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูนะคะ จะมาดูของพี่นาก่อนนะคะ เข้าไปดูเลย โคกหนองนาบ้านสวนเกษตรผสมผสานแปลงนี้ของพี่นานะคะ ไปดูสิว่าฝรั่งมีลูกไหม วันนั้นมาลุงอ้วนเก็บฝรั่งให้กินนะคะ วันนี้มีไหม วันนี้ยังไม่มี ตรงนี้ก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ อันนี้คือถั่วบราซิลนะคะ เต็มเลยนะคะ เป็นรอบๆมาดูบ้านของพี่นานะคะ แปลงของพี่นา กินชามใครชามมันเลย
ยอมกินไป เข้าไปแย่งกัน
อาหารเม็ดดีๆเลยนะเนี่ย
โอ้ย เดือนละสองกระสอบ
6 ตัว ลุงอ้วน ปลาครับ
แล้วเขาก็มีกบของเขาอยู่ตัวนู่นนะกบตัวใหญ่เขา
ไหนคะ
นู่นนะอยู่ขวามือไอ้ตรงแผ่นกระเบื้องเห็นปะ
โอ้นั่นไงเจอแล้ว
นี่กบดั้งเดิม
โอ้ กบพี่โอ ตัวเบ้อเร่อเลย กบดั้งเดิม ค่ะ น้องงูเยอะ ปูผ้า ดำนะคะไม่ให้ หญ้าขึ้นแล้วก็ เอาพวกต้นไม้ผลไม้มาลงก็ดีเลย ตรงบ่อนี้ยัง มีน้ำอยู่นะคะ บ่อน้ำ ฝรั่ง หลักๆก็จะปลูกกล้วยไว้ก่อนนะคะเป็นพืชพี่เลี้ยง อ๋อที่แน่ๆสังเกตเลยว่า พอปูผ้าดำแล้วนะคะ ดูดี เดินง่ายนะคะ เหมาะสำหรับที่ไม่ต้องมาตัดหญ้าก็ช่วยแบ่งเบากรณีแบบหญ้าขึ้นนะคะค่ะ ไม่ได้ปูฝั่ง
นี่ขนาดตัดไปแล้วนะถ้าไม่ตัด
ตรงนี้ไม่ได้ปูผ้าดำนะคะ
ไม่ได้ตัด
แล้วนี่
ค่อยๆปลูก
มาตรงนี้ ปูผ้าดำ อ้วนตัดกล้วยให้สดๆเลยนะคะ
นี่ก็มีแคร์
อันนี้ดอก
แดง
แคแดงนะคะ กินแบบว่าไป
ส้มก็ได้
แกงส้ม
นี่ก็ได้
แกงอ่อมได้หมดเลยเนาะ
แล้วแต่
แคแดง ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะกับแปลงพี่โอเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรจง เจ๋วเจ๋วมันของเอกชนแล้วในบ้านวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เออ
กลางคืนแล้วสวยเลยนะคะลุงอ้วน พอมีไฟแล้วกลางคืนสวยเลย เดี๋ยวหลังนี้ก็จะมูฟไปมีหลังใหม่มาแทนนะคะ